500
ถามแล้วกูมาเดียวนี่กูไปส่งเขา700มันเอากู710 บาท
ค่าบริการ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube
มันบอกว่าให้กูไปติดต่อประโคนชัย
ที่รักทุกท่านนะครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง <laughs> อุบัติเหตุเล็กน้อยครับ
มันยังถามกูอีกว่า มัน
<laughs> เจิมครับพี่น้องเอ้ย
ถามกูอีกว่าให้ใส่อยู่นี่หรือสิไปใส่ประโคนชัย่วะ
นี แตกได้โอกาสเลยครับ ตัวนี้ว่า
ใส่อยู่นี่ล่ะกูว่า
จะคุยเปลี่ยนเป็นเลดนะ คุยเปลี่ยนเป็นเลดเอานะครับพี่น้อง
มันเป็นหยังบอกยายมันว่าบ่มีสมุดค่า
โอ้แต่เสียดายตัวเก่ามันนะนี่ ตัวเก่ามันแข็งแรงนะ
มันถามหา
คุยเปลี่ยนเลดนะ เปลี่ยนจากตัวเดิมเป็นเลด ตัวนี้ รถ มันไหลนะครับพี่น้อง ไหลมาชน คันใหม่นะครับ เจิมเลยครับยังไม่ได้ไปวิ่งดินที่ไหนเลยนะพี่น้อง จอดไว้เฉยๆครับ
สีม่วงม่วง
จอดไว้เฉยๆรถ6 ล้อนะครับ มันไหลมาใส่นะ
บ่แม่นหรอกที่เขาไปนำบ่แม่นหรอก
เจิมเขาเรียกว่าเจิมให้เลย นี่มีความเสียหายแค่ตรงฝากระจังหน้านะครับ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็กระจกนะ
เจอแบบไม่มีค่า
เจิมแบบนี้ไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่ <laughs> เจิมแบบตัวนี้ เจิมรถต่อรถนะครับ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะพี่น้องนะ
ปกติเจิมก็มีพระว่าสัน
เดี๋ยวเราอาจจะเข้าไปที่อู่นะพี่น้อง ดีแต่ว่ารถของคู่กรณีนะครับ เป็นประกัน ประเภท3นะพี่น้อง ประเภท3แล้วก็คือว่าซ่อมคู่กรณีนะ ดีแต่เขามีประกันชั้น3นะพี่น้อง โอ้ ถ้าไม่มีประกันนี่ก็หมดหลายบาทเหมือนกันนะครับ หมดหลายบาทเหมือนกัน นี่ครับ ตัวนี้ก็โดนฮะ นี่ก็โดน นี่ครับ
เจ๊หลักโบกรถบัสกับบ้าน
นี่ครับ สีก็เพิ่งทำมาสดใสพี่น้อง สดใสเลย ยังไม่ได้ไป ทดลองเลยนะฮะ ทดลองงาน แต่ว่าเจ้าของว่าอยากจะ ถามราคานะครับ ถามราคาตัวนี้ ตีเธอตีเป็น เพิ่มเงินเป็นเลทใส่เลทตัวนี้เลยนะฮะ ตัวนี้ไม่รู้ว่าจะได้ใส่ไหม หรือว่าจะตีเป็นตัวเก่านะครับ ตัวกระจก เอาเปลี่ยนกระจก 3 อย่างนะครับ 3 อย่าง มี1มี2มี3แล้วก็4อย่างครับ เป็นโลโก้ด้วยนะ นี่ฮะสำหรับคันใหม่ ทำสีมาเรียบร้อยยังไม่ได้ไปวิ่งงานนะ จอดไว้เฉยๆครับ จอดไว้เฉยๆสำหรับคันของ เสียโน่นะ นี่ วันนี้ก็จะเอาเข้าไปที่อู่ไปให้เขาตีราคาให้ก่อนนะครับ หรือว่า ไปให้
100,000ผมไปฟ้องเลยฟ้อง
โอ้ตัวนี้ทำไมออกยาวเทสซิโนเอ้ย
มึงไปที่เสียงมันจะฟ้องหรือว่าได้ดอก
มันออกยาวเกินไปไหมเนี่ยตัวนี้
ซื้อมึงเนาะ เอาไปขังกันจะบอกว่าเอาไปเลย เดี๋ยวแต่ลอกกับแก
เอามาแต่งเองนะครับชุดผ้าบงผ้าใบนะ
มาสมบูรณ์
เนี่ย
มันสิออกว่าแล้วก็คดีหลายอย่างเนาะ
เอาผัวเป็นผู้คุ้มหลังแล้วตัว
เออกระจายมันน่าสิไปสนามบินไปเร็วๆนี่
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาผัวเป็นผู้คุ้มแล้วจ้ะ
เป็นเจ้าแม่จะหุ่นเลย
นะฮะ
ของหมึกบอมของหมึกบอมไอ้ที่แรกก็ว่า 300,000
ตัวนี้ก็แต่งเอามาแต่งเองไฟชุดไฟบนนะ
บอม
ตรง
200,000กว่าเขาฟ้องเลยอยู่แสนกว่าจะฟ้องโมโหอันนี้ไปมึงไปเกณฑ์กับกันตัวทำเกี้ยแล้วมั้งเพิ่นว่าเขาให้กลับเลยเขาตัดสินมือเพิ่นกลับเลยนั่นแหละ
ดีแต่ว่า
เพิ่นว่า
ดีแต่ว่ายังไม่ใส่หมวกนะหมวกก็ว่าจะใส่ตัวใหม่นะครับ แล้วก็
มึง
ถ้าไม่ใส่หมวกก็น่าจะใส่เป็นสปอตไลท์นะ
เดินไป
ข้างบนนะคิดแต่งนะครับ แล้วก็ป้ายนะเขามีป้ายข้างบนครับ
ถามไปถามมาเขาว่าเขาตัดสินเป็นมือแล้ว
แต่ป้ายจะต่ำนิดนึงนะฮะ
ให้ตัดสินใน
โอ้เสียดายนะครับ
เพิ่นบอก ศาล
ก็เป็นอุบัติเหตุนะพี่น้อง เป็นรถมันไหลนะจอด ไว้เฉยๆนะครับไม่ได้นุนล้อนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์อีกอย่างหนึ่งนะ อาการจอดรถ6 ล้อถึงว่าเราจะดึงเบรกมือขัดเกียร์ เราก็ต้องหาไม้นะครับ หาไม้มานุนล้อไว้ก่อน นี่ฮะ บางทีมันไม่อยู่นะครับดึงเบรกมือได้ก็ไม่อยู่นะมันอยู่ที่แรกนะครับแต่ว่ามันก็จะค่อยๆไหลไปเรื่อยๆเพราะว่า เป็นทางที่มันจะขึ้นเนินนะเขาจอดเอาหัวขึ้นเนินนะครับมันก็ไหลลงมาละ ไหลลงมาข้างหลังนะฮะมาชนรถคันหลังนะ นี่ครับ ก็ ประกันนะครับประกันเคลมครับประกันเป็นคน เป็นคนเคลมนะตัวนี้เป็น เนื่องจากรถคันที่ไหลมาชนเป็นประกันชั้น3พรบ ประกันประเภท3นะซ่อมคู่กรณีนะครับ วันนี้ก็จะเอาไปที่อู่ที่ประโคนชัยนะครับ เดี๋ยวมารอดูว่าจะเข้าไปเคลมหรือว่าจะไปคุยกันแบบไหน เดี๋ยวรอติดตามนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ